สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยายเภามาแล้ว มื้อนี้มาสิแปลกๆแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง
เรามาทำอะไรกันที่นี่
มาย้ายเฮือนซอยแม่ยายป่วง
โอ้ เฮามาตอนนี้อยู่
ในสารคาม
ตัวจังหวัดสารคาม
แม่น พี่น้อง คลิปนี้มาย้ายของซอย
ย้ายของซอย อันท่าน อบต. ติ
แม่น แม่ อบต.
อบต. ต ป่วง อบต. ตีนเปิม
เปิมตีนป่วง
เปิม
<laughs> ตอนนี้เราเอาทีมงานมาหลายคนนะครับ อีพ่อโต้งก็มานำกัน
กับอีพ่อโต้งก็มาคือกัน แม่น อยู่บ้านอีพ่อกับอีแม่เพิ่น
แม่นนะครับ
อีแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผู้เฒ่าอยู่บ้านครับพี่น้องนะครับ
กินข้าวสวย
กินข้าวสวย
เออ นะครับ กินข้าวแซ่บบ่แม่ กินข้าวแซ่บบ่ โอ้ย กินข้าวแซ่บดอก
กินบ่แซ่บ มื้อแซ่บ มื้อบ่แซ่บ
แซ่บ
โอ้
อีแม่ อีพ่อเป็นพี่น้องกับอันยายป่วงเตี้ยเนี่ย
จ้า
โอ้
นะครับ มีโอกาสเราว่าไปขนของซอยข่อยแน่ว่าซั่น
ไปขนของซอยแน่ว่าซั่น
สิเอาไปส่งอยู่บ้านไผ่
สิเอาไปไว้บ้านไผ่ว่าซั่น
ไปบ้านไผ่ว่าซั่น
กับทีมงานมา ครับ อีพ่อโต้งก็มา
เอาแนวมาเจียมาตัด
เอา แล้วก็อันอึ่งเปาะก็มา
อึ่งเปาะ
กับทีมงาน
ทีมงาน
คนพุ้นน่ะ
พี่น้อง มาแล้วครับ หามมาแล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเข้าไปทำเวียกซอยหมู่ก่อน เดี๋ยวแม่พรผู้
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ว่าเดี๋ยวแม่ลำเภาเป็นผู้ไป
บ่ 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 บ่ให้ยาก
อาจารย์ใต้จะเป็นมือกล้องติซั่นดอก
บ่ บ่ บ่
เอา อาจารย์ ขออนุญาต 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 อ่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน แต่ว่าตอนนี้เอาขึ้นรถ เอารถแม่ลำเภามาเองมื้อนี้ เอารถแม่ลำเภา มื้อนี้อีเฒ่าออกงาน มื้อนี้อีเฒ่าออกงาน ขอจอดอยู่จักว่าจักเดือนแล้ว ขอก็สิได้ออกงาน ไป หาพานำไปเบิ่งทีมงาน ค่ะ นำไปเบิ่ง <laughs> อีพ่อว่ารถอีเฒ่าบ่ได้ออกงานหลาย จนว่าน้ำมันเครื่องมันแข็งแล้วซั่น ไปนำไปเบิ่งทีมงานเฮาพี่น้อง เดิน เดิน เดินพี่น้อง เอา เอา โอ้ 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 เอา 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 พ่อวัดพ่อเวียงกันอยู่คู่นี่ ได้กันพอดีพอดีเลยคู่นี่ อ๋อ ท่านอึ่งเปาะกับแม่ใหญ่ปวง โอ้ แต่ตอนนี้บ่เป็นแม่ใหญ่ปวงดอก ตอนนี้เป็นแม่ใหญ่จอย โอ้ พ่อใหญ่จอยอยู่ เอาคักๆ เถาะพ่อ เอาแข็งแรงแข็งแรงเถาะพ่อ <laughs> เออ
จอยมาตู้เย็นห้างว่าไห้ได้สองพันตั้ง 2,000 กว่า
เออ
มันขายจะได้หลายบาทอยู่ดอก
ยืนยันว่าแม่ใหญ่ปวงชื่อว่าจอย เอา เออ คู่นี้กับพ่อวัดพ่อเวียงกันอยู่
เอาไปได้ได้ไหม เรียกแม่ไม่ใช่พ่อ
เอา เอา เอียง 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 โอ้ย บ่แม่นกรรมกรนี่ บ่คือไว้พ่อใหญ่เรายังบ่เบหน้าเบตาพุ่น เอา รถไฟตำกันแล้วพี่ <laughs> รถไฟตำกัน รถไฟตำกัน ไป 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 อู้ ทีมงานแข็งแรง ทีมงานแข็งแรง เคยหาม ทีมงานเคยหามคอนวอย <laughs> เคยหามเครื่องอะไร ตะกี้มันเป็นหม่องหยังนี่พ่ออยู่นี่
ไหน
นี่หม่องนี่
โอ้ มาปลูกหม่องเลี้ยงไก่
โอ้ หม่องเลี้ยงไก่
แล้วเขาบ่ยอม เขาให้ทำเป็นบ้าน
<laughs> ก็เลย
บ้านบอกต้องเป็นบ้าน
โอ้ ก็เลยม้างออก
แม่น ที่มันเป็นสองชั้น
มันสิเอาหม่องใดแน่ล่ะนี่พ่อ
ฮะ
ตรงใดแน่ เดี๋ยวหามเอาตัวใดตรงใดแน่ <laughs> คือได้เอารถคันใหญ่มาซั่นดอก เอาอันใดแน่ซั่นดอก
นั่นล่ะแม่นเบิดเนี่ย เสาเสาเนี่ย
โอ้ โอ้
ไม้แป้นไม้หยังเนี่ยมันใส่ได้เลย มันเอาไป
โอ้ ให้เฮา เราเรียกเอา <laughs> บ่ เออ
เสาพวกนี้
โอ้ ตัวนั้นนะ
บ่ ตู้อยู่พุ่น
พ่อใหญ่ลาวว่าอยากได้หยังเรียกเอาเบิดโลดว่าซั่นเนี่ย โอ่งฮ้างโอ่งแตกเป็นกะละหม้อกะละมังแตก ถ้วยชามน้ำมะกอนอันใดที่มันนี่อยากได้เอาโลดว่าซั่น <laughs> เอารถคันใหญ่มาแล้ว <laughs> เก็บเอาอิฐแตกมื้อนั้น <laughs> เอาเก็บเอา เก็บเอา เก็บเอา เอามันพอรถเด้อ <laughs> เอามันพอรถ เอามันพอรถ <laughs>
พออยู่ดอก
เอา ต่อยออกตัว
ไว้ ต่อยไหน
ต่อยออกจากกัน เดี๋ยวเอา เอาอัน โอ้ตาย โอ้ตาย ตาย ตาย โอ้ พ่อก็
อยู่ว่าหมดเนี่ย มึงจะไปเฮ็ดหยังก็เอาไปตัว
บ่ เอาไว้แล้วครับ หยุดมันได้เฮ็ดอันนั้นนี่
มันบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
แข็งแรง แข็งแรง โอ้ ระวังเทิงๆ ลูก ระวังเทิงๆ ไอ้ ระวังเทิงๆ ระวังทางบน
เสาเดียว เสานั่นเบาเดียว
เสาลุงเนี่ย เสาใหม่ เอาอยู่ เอาอยู่
เอาตัวนั้นเสาแกนลอน
เฮ็ดเฮียนใหม่
อันนี้ก็เอาออกหรอกนะ
แผ่นเรียบพวกนั้น
เอายืนเรียกเบิ่งแล้วว่าจะได้หยังเอาโลดว่าซั่น
ของขลังก็มี
ของขลังก็มี
ขลังขลังเนี่ย
ของขลังดีดี ดีอยู่เนี่ย เอา เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอาไปต่อกัน เอาไปเฮ็ดอัน เฮียนน้อยไว้ถ้าน็อกดาวน์ เอาไป
ไปใส่ลบใส่หันเด้
เพราะว่าสิพับลบตัวนั้น มันพับใส่กันเลย ปล่อยขาออก ปล่อยตัวนั้นพับใส่กันหามมาเลย
นั่นเอาบ่ล่ะ อันนี้เอาบ่ล่ะ เก็บเอามันเบิด หลอดไฟห้างมื้อนั้น ใช่
เอาโลดนั่น
เอาอันเบิดทุกอัน เอาอันเบิด เอาอันเบิด เมี้ยนต่างเมี้ยนออกให้เรา เอาได้เอารถมาแล้วเด้
เห็นแผ่นใหญ่ๆ ยกไปรถ
อาจารย์ใต้ถือกันมางอดตอดแล้วมื้อเช้านี่ อยู่ภาคขนหนูเนาะ อยู่กระท่อมน้องงอด
แมงมอดที่เก็บเดี๋ยวเอาใบหูเสือเด้อ
โอ้ ใบหูเสือ
มื้อนี้
ต้มเลยน้ำเต้าเขา
เอาแม่นเบิดละนี่ว่าซั่น
พอ 5 นาที
เก็บเอา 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 เก็บเอา
มันบ่มีแมงมอดดอก ตะกี้มันอยู่ใต้นี่ บ้านหลังเนี่ย
มันแม่น
<laughs>
บ่
งูหยังบ่รู้ตัวเหลืองๆ
เออ
ไปแล้วล่ะมั้ง ไปจะโดนแล้ว
เฮ็ดจั่งใดพ่อ คือจั่งได้แก้เสื้อแล้ว
ถอดผ้าใบ
โอ้ สิถอดผ้าใบออก มันบ่หวิดบ่
มันบ่หวิด มันสิทางผ้าใบขาด โอ้ บ่แม่นได้ บ่แม่นย้านมันขาดได้ มันสิขาดตื่มเลยนะ
โอ้ มันสิ
มันฮ้อน มันฮ้อน
เออ
มันขาด มันขาด
วันนี้เลยสิอันถอดผ้าใบ
แม่น
โอ้ แกะออก ตอนมื้อเช้าคือจั่งคุ้ม
มื้อเช้านี่คุ้มมัด
คุ้มมัดอยู่ผู้เดียว <laughs> มื้อเช้านี่ โอ้ สิถอดผ้าใบออก เอา ถอด ถอด ถอด
เรากำลังแกะอยู่
อ่ะ <laughs> ทีมงานกำลังหาวิธีเอาโดมออกมา <laughs> โดมแม่ใหญ่ป่วง
มีเลื่อยเดี๋ยวเลื่อย
<laughs> ตอนนี้ช่วงพักเบรกพี่น้อง พักเบรกรอสายไฟ รอสายไฟ พากัน พนักงานลืมสายไฟ ผู้ใดจะไปซื้อ แม่ใหญ่ป่วง
อันรถ เพิ่นเอารถมอเตอร์ไซค์มาก่อนจังสิไปซื้อ
โอ้ ตอนนี้เจ้าเฮ็ดหยังบัดนี้ เจ้ายากหยังบัดนี้ เจ้ายากหยังบัดนี้
เนาะ เลี้ยงเห็ดไว้
เห็ด พี่น้อง เห็ด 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 เห็ดไคล
เห็ด
เห็ดไคลนี่ เห็ดไคล
เห็ดเขา
โอ้ เห็ดไคล
เห็ดเขา
เอ๊ะ ไม่ใช่เห็ด ยืนยันมันบ่
นี่ล่ะสิซื้อไปให้เราเนี่ย
ไปให้เรากิน
ฮะ
ของป้าว่าซั่น
เป็นหยัง มันหลายอยู่
มันหลาย
เอาไปแล้วกิน กิน มันกินคู่กัน
โอ้ เจ้าเก็บมาติเนี่ย
เก็บคราวเดียวอยู่โกสุม
เจ้าเก็บอยู่ในโกสุม เจ้าเก็บเบิดหลายปานใดเนี่ย
200
โอ้ เนี่ย ครึ่งกิโลติ
เออ
โอ้ แสดงว่ากิโลละ 400
แย่ไปแย่
เห็ดไคร้ เห็ดไคร้
อยากไปซื้อ ไปซื้อที่ละ
บ่ไว้เห็นบ่
ซ้อน ซ้อน อ่อนซ้อน แต่ว่าข่อยเอาอยู่ <laughs> ข่อยบ่ปฏิเสธกันข่อยน่ะ ยายเราปฏิเสธ แต่ว่าข่อยบ่ปฏิเสธ
เดี๋ยวพาไปหาไหม
ไปหาอยู่หม่องเก่าหั่นติ
เออ เอานี่ไปให้ผู้หา ผู้ไปหาบ่ได้
โอ้ย ไปหาหม่องเก่าหลานอยู่ในโกสุมมันติ หาง่ายให้
อันนี้เจ้าเห็นส่ำนี้เด้นี่ อันอยู่เฮียนนั่น
โอ๊ย
เฒ่าก็นี่เจ้าหาย่างได้ไปได้มาได้
โอ้ เอา
80 แล้วอยู่เฮียน
โอ้ อันนั้นยายเท่าใดแล้วนี่ ยายจักปีแล้ว
70 เท่าใด ฮอด 70 ไป
ยังตัว
เอายังตัว
60 กว่าติ
68 ปี
โอ้ ยายกู 68 ปี
แต่กี้อ้วน อ้วนคัก
เป็นน้องยายอยู่เฮียนติ
เป็นหลาน
โอ้ เป็นหลาน
อันนี้เป็นลูกพี่สาว เป็นลูกแม่ป้าแม่ ลูกพี่สาว
โอ้ โอ้ โห เจ้ารักมีพี่น้องอยู่หลายอยู่เนาะ
นี่แหละพี่น้องแท้ๆ อันนั้นพี่น้องร่วมประเทศ
โอ้ ร่วมโลก โอ้
ผู้ใดพี่น้องร่วมโลก
ไทยทั่วไป ทั่วไป อันนี้พี่น้องแท้ๆ ปกติ
อ่ะ โซกันเรื่องสายไฟพี่น้อง
แต่มันอ่อน กำลังไฟบ่มี
ตอนนี้ทีมงานลืมสายไฟก็เลยโซสายไฟกันเดี๋ยวนี้ คันซั่นมันแล้วแล้ว
ไม่หยังนี่ ไม่หยังนี่
อุ้ย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
โอ้
เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง
พอดีเลย ขออนุญาตกินข้าวเที่ยงพอดี
กินข้าวกินน้ำ แต่ว่าตอนนี้เอาขึ้นไปแน่แล้วล่ะ
เอาใกล้แล้ว
เหลืออีกอันหนึง
เหลือแต่หลังคา
สิได้เอา
สายไฟไปตัด
สายไฟไปตัด แต่ว่าตอนนี้โซกันบ่มีสายไฟ
เออ อ่ะ ซั่นขออนุญาตฝากคำพี่น้องเฮากินข้าวก่อน
ซื้อสายไฟก่อน
ซั่นขออนุญาตพี่น้องเฮากินข้าวก่อน
ข้าวก่อน เอ้า ตอนนี้ พ้อกัน ตอนนี้ก็ยืนยันให้พี่น้องเฮารู้จักว่าเฮามาสารคามมาขน
อุปกรณ์
ไปให้
แม่ปวง
แม่ปวง ตอนนี้
อบต. ปวง
อบต. ปวงเราสิมาเอาของอยู่พี่น้อง
เอ้า กินข้าวกันพี่น้อง หิวข้าวแล้วนะครับ เอาสุดท้ายปลายมือพี่น้องครับ อยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
จ้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ